นี่คือช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นในโลกแบดมินตัน กุลวุฒิกำลังแสดงพลังอย่างต่อเนื่องในการล้างแค้นนักกีฬาจากอินโดนีเซีย ขณะที่บาสกับเฟมก็ได้โอกาสเอาคืนคู่ญี่ปุ่นได้สำเร็จในศึกเฟรนช์โอเพ่น สองพันยี่สิบห้า แล้วพบ หรือยังว่าทำไมเรื่องนี้ถึงน่าสนใจขนาดนี้ บางทีนี่อาจเป็นจุดเปลี่ยนในอาชีพของพวกเขาเลยก็ได้ ก่อนอื่นมาทำความเข้าใจกับรายการนี้ก่อนนะครับเฟรนช์โอเพ่น สองพันยี่สิบห้า เป็นการแข่งขันแบดมินตันระดับ World Tour Super เจ็ดร้อยห้าสิบ ซึ่งเป็นหนึ่งในระดับสูงสุดของสมาคมแบดมินตันโลก บี ดับเบิลยู เอฟ โดยมีเงินรางวัลรวมถึง เก้าแสนห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สามสิบเอ็ดล้านหนึ่งแสนหกหมื่น บาทจัดขึ้นที่เมืองแรนประเทศฝรั่งเศส เมื่อคืนวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมา และคืนนี้เป็นการชิงชัยในรอบก่อนรองชนะเลิศเลยทีเดียว สำหรับผู้เริ่มต้นที่อาจยังไม่คุ้นกับแบดมินตันระดับซูเปอร์ เจ็ดร้อยห้าสิบ หมายถึงความสำคัญสูงมาก เพราะมันรวมถึงนักกีฬาชั้นนำจากทั่วโลกและคะแนนที่ได้จาก พส่งผลต่ออันดับโลก โดยตรงทำให้ทุกแมตช์เต็มไปด้วยความเข้มข้นและการต่อสู้ที่ดุเดือด ในประเภทชายเดี่ยว วิว-กุลวุฒิ วิทิตศานต์ ซึ่งเป็นมือวางอันดับสามของรายการนี้และอยู่ในอันดับสองของโลก ได้พบกับอัลวี่ ฟาร์ฮานจากอินโดนีเซียที่อยู่ในอันดับสิบเจ็ดของโลกสถิติการพบกันก่อนหน้านี้ทั้งสองครั้ง วิว-กุลวุฒิเป็นฝ่ายชนะแบบเฉียดฉิวด้วยสกอร์ สองถึงหนึ่ง เกม และล่าสุดก็ยังคงรักษาฟอร์มที่ยอดเยี่ยมได้อีกครั้ง เขาเอาชนะอัลวี่ ฟาร์ฮานไปแบบสุดมันด้วยสกอร์ สองถึงหนึ่ง เกม ยี่สิบเอ็ดถึงสิบสี่ สิบหกถึงยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดถึงสิบแปด ทำให้ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศเพื่อไปเผชิญหน้ากับคริสโตโปปอฟจากฝรั่งเศสผู้เป็นมือวางอันดับแปดของรายการและอันดับแปด ของโลกซึ่งเพิ่งเอาชนะชิยูเจนจากไต้หวัน อันดับยี่สิบแปดของโลก ไปได้แบบสบาย สองถึงศูนย์ เกมแน่นอนว่านี่คือการแสดงความแข็งแกร่งของวิวที่ไม่เพียงแต่รักษาชื่อเสียงแต่ยังย้ำเตือนว่าการล้างแค้นในกีฬาไม่ใช่เรื่องง่ายเสมอไปแต่สำหรับบางคนการแพ้แบบนี้อาจสะท้อนถึงความกดดันในการเล่นบนเวทีใหญ่แต่นี่แหละที่ทำให้แบดมินตันน่าติดตาม และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจพลาดไปในประเภทคู่ผสม บาส เดชาพล พัววรานุเคราะห์จับคู่กับ เฟม ศุภิสรา เพียวสามพราน ซึ่งเป็นมือวางอันดับสามของรายการและคู่มืออันดับสี่ของโลกได้ท้าทายฮิโรกิโมโดริคาวะกับนัตสึไซโตะจากญี่ปุ่นคู่มืออันดับเจ็ดของโลกสถิติก่อนหน้านี้ทั้งสองครั้ง บาส และ เฟม เป็นฝ่ายแพ้ไปแต่คราวนี้พวกเขาได้พลิกสถานการณ์อย่างยิ่งใหญ่ โดยเอาชนะคู่ญี่ปุ่นได้แบบขาดลอย สองถึงศูนย์ เกม ยี่สิบเอ็ดถึงสิบหก ยี่สิบเอ็ดถึงสิบห้า และทะยานเข้าสู่รอบรองชนะเลิศเพื่อไปเจอกับมัทเทียสคริสเตนเซนกับอเล็กซานดราโบเจจาก เดนมาร์ก คู่มืออันดับสามสิบแปดของโลก ซึ่งเพิ่งเอาชนะทอมกีเซนกับเดลฟินแดรูจากฝรั่งเศส มือวางอันดับห้าของรายการและคู่มืออันดับหกของโลกไปได้อีก สองถึงศูนย์ เกมนี้อาจเป็นตัวอย่างที่ดีของการเรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีต เพราะหลังจากแพ้สองครั้งติดต่อกันการกลับมาชนะแบบนี้แสดงให้เห็นถึงการปรับตัวและความพยายามอย่างจริงจัง แต่คำถามก็คือการล้างแค้นแบบนี้จะทำให้ทีมชาติไทยก้าวหน้าในเวทีโลกได้มากขึ้นหรือไม่ หรือบางคนอาจเห็นว่ามันเป็นเรื่องของโชคชะตาในกีฬามากกว่า ข่าวที่เกี่ยวข้อง วิว ครีมพยายามเต็มที่แล้วก่อนจบรองแชมป์อาร์กติก เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ทรูวิชั่นส์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช สปอร์ต สแลช สองหกห้าแปดหก สแลช บาส-เฟม ตกรอบศึกเดนมาร์กปิดเกมไม่ลงพ่ายวิวฮิโกกินัตสึ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ทรูวิชั่นส์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช สปอร์ต สแลช สองหกหกห้าสอง สแลช กุลวุฒิเตรียมลงดวลอเซลเซนรอก่อนรองเดนมาร์กโอเพ่น เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ทรูวิชั่นส์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช สปอร์ต สแลช สองหกหกหกศูนย์ สแลช บาส-เฟม สถิติเป็นรอง คู่ญี่ปุ่น ก่อนดวลกันในศึกเฟรนช์โอเพ่น เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ทรูวิชั่นส์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช สปอร์ต สแลช สองหกเจ็ดหกห้า สแลช แล้วคุณคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ล่ะครับ การล้างแค้นในแบดมินตันถือเป็นแรงบันดาลใจหรือเป็นเพียงเรื่องของความบังเอิญ หรือบางทีการตีความว่าการแพ้ครั้งก่อนเป็น แค้น อาจเป็นมุมมองที่สร้างแรงกดดันเกินไปสำหรับนักกีฬา มาแชร์ความเห็นของคุณในคอมเมนต์กันเถอะครับชอบหรือไม่ชอบก็บอกได้เลย อย่าลืมติดตามข่าวต่อไปด้วยนะ เพราะยังมีแมตช์ที่น่าตื่นเต้นรออยู่